ช่วงดึงดูดผู้ชม สามสิบ วินาทีแรก ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งเริ่มต้นโลกด้านเทคโนโลยีทางทหารก็เกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ทุกประเทศตั้งแต่รัสเซียฝรั่งเศสอิสราเอลเกาหลีเหนือไปจนถึงประเทศไทยต่างก้าวเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธยุคใหม่ แต่เรื่องที่ทำให้ทั้งโลกตกใจที่สุด คือขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศไทย อาวุธที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ ด้วยพลังทำลายล้างระยะยิงและราคาที่เขย่าตลาดอาวุธทั้งเอเชีย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกว่าขีปนาวุธใหม่ของไทย คืออะไรทำไมรัสเซียฝรั่งเศสอิสราเอลและเกาหลีเหนือถึงต้องจับตาและคำถามสำคัญที่สุด ไทยกำลังกลายเป็นมหาอำนาจด้านขีปนาวุธแบบเงียบๆหรือไม่ห้ามกระพริบตาเพราะข้อมูลวันนี้คุณหาไม่ได้จากที่อื่นแน่นอนไปเริ่มกันเลย Intro ช่องเป็นภาษาโปรตุเกสบราซิล Bem-vindo ao GearHub O canal onde exploramos tecnologia militar, inovação global e tudo o que está mudando o futuro da defesa mundial. Se você ama tecnologia de ponta e análises profundas, você está no lugar certo. Agora, vamos direto ao vídeo. สคริปต์หลักเป็นภาษาไทยทั้งหมด ปี สองพันยี่สิบห้า นี้หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงด้านการทหารที่ทำให้ทั่วโลกต้องประหลาดใจ คือการที่ประเทศไทยเปิดตัวขีปนาวุธใหม่ ที่ถูกตั้งชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าไทย Strike ยี่สิบห้า ประเทศไทยมักไม่ใช่ประเทศที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเป็นผู้นำด้านขีปนาวุธ แต่ปีนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เริ่มจากการออกแบบขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้โครงสร้างแบบใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีของรัสเซียและจีน แต่ถูกปรับแต่งให้เหมาะกับการผลิตและการใช้งานภายในประเทศ รูปทรงแบบแอโรไดนามิกส่งเสริมความเร็วระดับสูง แม้ไทยจะยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการว่ามันคืออาวุธไฮเปอร์โซนิก แต่ข้อมูลที่รั่วไหลออกมาเผยว่าไทย Strike ยี่สิบห้า อาจทำความเร็วได้ถึงแมทสี่แมทห้าในสถานการณ์เหมาะสม หากเป็นจริงไทยจะก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีขีปนาวุธความเร็วสูงลำดับต้นๆของโลกทันที ด้านระยะยิงไทย Strike ยี่สิบห้า ถูกระบุว่ามีระยะทำการตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักหัวรบระยะเท่านี้เพียงพอให้ไทยสามารถรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงสถานการณ์ตึงเครียดในทะเลจีนใต้ที่กำลังร้อนแรงในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ระบบนำวิถีเป็นอีกจุดที่ทำผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศตกใจ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีทั้งระบบดาวเทียม ระบบนำทางเฉื่อยและระบบตรวจจับภาพขั้นสุดท้ายทำให้สามารถค้นหาและล็อกเป้าหมายในช่วงท้ายด้วยความแม่นยำสูง เทคโนโลยีระดับนี้มักพบเฉพาะในอาวุธของฝรั่งเศสอิสราเอลหรือสหรัฐอเมริกาเท่านั้นการที่ไทยทำได้ในต้นทุนที่ถูกกว่าทำให้หลายประเทศต้องหันมามอง และสิ่งที่ช็อกที่สุดคือราคาขีปนาวุธรุ่นนี้มีต้นทุนต่อหนึ่งลูกประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่าขีปนาวุธยุโรปและรัสเซียถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จนประเทศกำลังพัฒนาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะยุคนี้คุณภาพอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องราคาจับต้องได้ด้วย คำถามที่เกิดขึ้นคือไทยพัฒนาอาวุธระดับนี้ได้อย่างไร ข้อมูลภายในเผยว่าไทยลงทุนด้านวิจัยมากขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาทั้งการร่วมมือกับประเทศพันธมิตร การผสานบริษัทเทคโนโลยีภายในประเทศ และการพัฒนานักวิศวกรรุ่นใหม่ทำให้เกิดระบบนิเวศด้านอาวุธยุคใหม่ขึ้นในประเทศ เป้าหมายระยะยาวของไทยคือลดการพึ่งพาการนำเข้าและสร้างตลาดส่งออกอาวุธในภูมิภาค ปฏิกิริยาของรัสเซียต่อไทย Strike ยี่สิบห้า ถือว่าน่าสนใจรัสเซียชื่นชมไทยแต่ก็รู้สึกกดดัน เพราะอาวุธราคาถูกคุณภาพดีอาจกลายเป็นคู่แข่งในตลาดส่งออกในอนาคต ฝรั่งเศสเองก็จับตามองเนื่องจากเป็นผู้ผลิตขีปนาวุธชั้นนำของยุโรป การที่ไทยเสนอราคาต่ำกว่าครึ่งทำให้ลูกค้าหลายรายอาจหันมามองไทยแทน อุตสาหกรรมอาวุธคือธุรกิจใหญ่มาก และราคาคือปัจจัยสำคัญที่สุดข้อหนึ่ง ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจากอิสราเอลวิเคราะห์ว่า การออกแบบของไทยเป็นเหมือนการผสมผสานแนวคิดตะวันออกกับตะวันตก โดยเฉพาะระบบนำวิถีที่ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของอาวุธรุ่นนี้ ด้านเกาหลีเหนือสื่อของพวกเขาออกมาแสดงท่าทีเฉยๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเกาหลีเหนือเองอาจรู้สึกกดดัน เพราะถ้าประเทศในเอเชียเริ่มพัฒนาอาวุธแม่นยำราคาถูกได้มากขึ้น อิทธิพลทางทหารของพวกเขาอาจลดลง ไทย Strike ยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธของไทยเท่านั้น แต่กำลังเป็นตัวเลือกใหม่ในตลาดโลก โดยเฉพาะประเทศเล็กที่มีงบประมาณจำกัด การเข้ามาของขีปนาวุธรุ่นนี้จึงอาจทำให้ดุลอำนาจทางการทหารในภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง คำถามสำคัญคือ อาวุธนี้จะเปลี่ยนสมการสงครามหรือไม่ คำตอบคือ มีความเป็นไปได้สูง เพราะถ้าประเทศขนาดเล็กสามารถถือครองอาวุธแม่นยำ ราคาถูกระยะไกลได้โลกอาจเข้าสู่ยุคใหม่ที่มหาอำนาจไม่ใช่ผู้เล่นรายเดียวอีกต่อไป ประเทศไทยได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่า ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีแห่งการก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีทางทหาร และความจริงที่ว่าประเทศที่ไม่มีใครคาดคิด กลับพัฒนาอาวุธคุณภาพสูงได้คือภาพสะท้อนของโลกยุคใหม่ที่ความรู้เทคโนโลยีและการลงทุนสามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างสมบูรณ์ ท้ายที่สุดสิ่งที่ต้องจับตาคือไทยจะประกาศเปิดขายให้ต่างประเทศเมื่อไหร่ และจะเกิดผลกระทบอะไรกับตลาดอาวุธโลกบ้าง ซึ่งมีแนวโน้มว่าสูงมาก นี่คือการเจาะลึกทั้งหมดของขีปนาวุธใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า คุณคิดว่าไทยกำลังกลายเป็นมหาอำนาจด้านขีปนาวุธแบบเงียบหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลย เอาโร ขอบคุณที่รับชม GearHub อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับข้อมูลอัปเดตด้านกลาโหมจากทั่วโลก ช่วงดึงดูดผู้ชม สามสิบ วินาทีแรก ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งเริ่มต้นโลกด้านเทคโนโลยีทางทหารก็เกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ทุกประเทศตั้งแต่รัสเซียฝรั่งเศสอิสราเอลเกาหลีเหนือไปจนถึงประเทศไทยต่างก้าวเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธยุคใหม่ แต่เรื่องที่ทำให้ทั้งโลกตกใจที่สุด คือขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศไทย อาวุธที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ ด้วยพลังทำลายล้างระยะยิงและราคาที่เขย่าตลาดอาวุธทั้งเอเชีย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกว่าขีปนาวุธใหม่ของไทย คืออะไรทำไมรัสเซียฝรั่งเศสอิสราเอลและเกาหลีเหนือถึงต้องจับตาและคำถามสำคัญที่สุด ไทยกำลังกลายเป็นมหาอำนาจด้านขีปนาวุธแบบเงียบๆหรือไม่ห้ามกระพริบตาเพราะข้อมูลวันนี้คุณหาไม่ได้จากที่อื่นแน่นอนไปเริ่มกันเลย Intro ช่องเป็นภาษาโปรตุเกสบราซิล Bem-vindo ao GearHub, o canal onde exploramos tecnologia militar, inovação global e tudo o que está mudando o futuro da defesa mundial. Se você ama tecnologia de ponta e análises profundas, você está no lugar certo. Agora, vamos direto ao vídeo. สคริปต์หลักเป็นภาษาไทยทั้งหมด ปี สองพันยี่สิบห้า นี้หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงด้านการทหารที่ทำให้ทั่วโลกต้องประหลาดใจ คือการที่ประเทศไทยเปิดตัวขีปนาวุธใหม่ ที่ถูกตั้งชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าไทย Strike ยี่สิบห้า ประเทศไทยมักไม่ใช่ประเทศที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเป็นผู้นำด้านขีปนาวุธ แต่ปีนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เริ่มจากการออกแบบขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้โครงสร้างแบบใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีของรัสเซียและจีน แต่ถูกปรับแต่งให้เหมาะกับการผลิตและการใช้งานภายในประเทศ รูปทรงแบบแอโรไดนามิกส่งเสริมความเร็วระดับสูง แม้ไทยจะยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการว่ามันคืออาวุธไฮเปอร์โซนิก แต่ข้อมูลที่รั่วไหลออกมาเผยว่าไทย Strike ยี่สิบห้า อาจทำความเร็วได้ถึงแมทสี่แมทห้าในสถานการณ์เหมาะสม หากเป็นจริงไทยจะก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีขีปนาวุธความเร็วสูงลำดับต้นๆของโลกทันที ด้านระยะยิงไทย Strike ยี่สิบห้า ถูกระบุว่ามีระยะทำการตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักหัวรบระยะเท่านี้เพียงพอให้ไทยสามารถรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงสถานการณ์ตึงเครียดในทะเลจีนใต้ที่กำลังร้อนแรงในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ระบบนำวิถีเป็นอีกจุดที่ทำผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศตกใจ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีทั้งระบบ